กลางเป้ากลางเป้า
ไปนั่นแหละ
ดี
จะเร็วเอาละถีบนะยืนแน่นถ้าขาเราไม่แน่น เราก็เด็น
ตะวันฉายจะสอนนะครับลูกถีบ ได้ไหมกัน
ฮะได้ได้
ได้ไหม
กลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว ใช่
หลังนะมันหลัง หลังมาหลังถีบหลัง
นี่
หลังถ้ากลับช้าโดน พวกเราถีบ
เดี๋ยวไอ้ตรงไหนนะ พระเอกเนาะสุดยอดเนาะเข้ามาพระเอก
หลังแน่นหลังแน่นให้เขากระเด็นเราอย่ากระเด็น
หลังหลัง
แทงไป ส่งอะไรมันแน่นหน่อยโฟกัสหน่อยมันเกิดบน
หลังเร็วดิกลับมาเร็วทำไม
มันจะตัวกระเด็น เร็วต้องรีบต้องรีบเน้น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 ต้องเครียดดี ไม่เกินไป เอาใหม่นะ เนกาทีฟแปลว่า ข้างบนใช่ไหมมันไม่ค่อยส่งจากตรงกลางนะนี่ทีมันแรงมันส่งข้างบน ตรงนี้โฟกัสลงนะ
บอมอันนี้เอาไว้มันเบิ่ง
เหมือนหมัดแย็บนะ
ไม่ต้องลง
ตรงแป๊บ
เอาสิลูก
ต้องเกิด ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนี้ แทงเข้าไป เหมือนแย็บเลยอ่ะ ไปเท้า แทงอึก จิกมันเป็นอึกจิกมันดี
กลางเป้ากลางเป้า
ไปนั่นแหละ
ดี
จะเร็วกันเยอะ เร็วกันเยอะ ดีไปดีไปเท้าแน่น
โอ้ตะวันฉายว่าดี
นั่นแหละ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองไม่ต้องรีบอ่ะ อย่าเนี่ยหาจังหวะหาจังหวะค่อยๆไม่ต้องรีบ หาจังหวะเล่นไป แทงเขากระเด็น
นี่ ยังไงยังไง ไม่ดึงตัวถีบเลย เร็วดิ เร็ว
เยี่ยม เอาละถีบนะยืนแน่นถ้าขาเราไม่แน่น เรากระเด็นเองเราแน่น ขาแน่นขาส่ง
จำ
ยกไป
ยืนอยู่น้ำมักแฝดไป
ยกช้า
ยืนน้ำมักแฝดลูก
ยกแทงเขากระเด็น